สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ของ Genius Go นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า Karve นะคะ ประโยชน์ของ Karve เนี่ยช่วยบำรุงกระดูก แล้วก็ข้อให้แข็งแรง ช่วยป้องกันกระดูกพรุนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมก็สามารถที่จะกินตัวนี้แล้วก็รักษาหายได้ คนที่เป็นรูมาตอยด์จากการเเกิดการอักเสบบวมของโรครูมาตอยด์ก็กินได้นะคะ ใน Karve นี่นะคะมีแคลเซียมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แคลเซียมตัวนี้จะสามารถดูดซับเข้าไปตามร่างกายของเรานะคะทำให้กระดูกแล้วก็ข้อเรามีความแข็งแรงขึ้นนะคะสำหรับเด็กๆที่ต้องการจะสูง ต้องการเพิ่มความสูงโดยเร็วนะคะ สามารถทาน Karve ได้นะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะใน Laili shop นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะหนึ่งกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยซองเล็กๆเท่านี้นะคะ สิบห้า ซองนะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะคะว่ายังไงบ้างอลิชงให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตัดซองแล้วก็ใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็คน เห็นไหมคะว่าลักษณะของของผงตัวนี้มันเหมือนกับบลูเบอร์รี่นะคะ มีกลิ่นหอมมาก ถ้าเกิดเป็นน้ำเย็นนะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการกินน้ำเย็นนะคะ มันเหมือนน้ำผลไม้อะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดื่มได้เลย ช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อมทำให้กระดูกเราดีขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อ Laili shop ได้เลยค่ะ สินค้าไทย-มาเลย์นะคะ หรือจะโทรเข้ามาใน ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ